Let's go
เปิดช่อง
Are you family
อี พี ที่
สาม
มองกล้องดิ
เดี๋ยว
กล้องอยู่นี่
เฮ้ยสาม
อี พี ที่สามวันนี้พาน้องมาหาหมอ
ตัวเองยังไม่มองกล้องเลย
เดือนที่เดือนที่เท่าไหร่แล้ว
สามหรือเปล่า
ใช่ดิ ใช่ดิ
ใช่เหรอ
ตอนนี้อยู่หน้าคลินิกแล้ว
จ้า
แม่ป่านเข้าไปยัง
เข้าแล้ว
แล้วตอนนี้เราทำอะไร
อยู่ข้างนอกถ่ายคลิป
<laughs> รอเขาเรียก
ต้องรอเรียกตัว
ใช่ใช่ตอนนี้เขาก็เวียนหัวไงลุงออยโยกกล้องไปโยกกล้องมา เดี๋ยวได้ไปดูน้องกันแล้ว เดือนนี้น่าจะได้เห็นน้องชัดมาก ใช่ไหม ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นเดือนหน้าเราจะได้เห็นเพศน้องแล้วใช่ไหม
หรือ เดือนหน้าจะได้เห็นแล้ว เดือนเดือนที่สี่น่าจะได้เห็นแล้ว
Okay.
เดี๋ยวเข้าไปแล้วถ่ายให้ดู ไม่ร้องเพลงโชว์อีพีนะ
ไม่เอา
โอเคโอเค เดี๋ยวรอหมอเรียกก่อนครับ
แต่หนูต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขาก่อนว่าหนูฉีดแอสตรารอบที่แล้วไปวันไหนนะ ตั้งครรภ์กี่สัปดาห์แล้วเนาะ โอเค อันนี้ ตัวเด็กนะลูกยาว ห้าจุดแปดหนึ่ง เซนนะ ก็คือเท่ากับ สิบสอง สัปดาห์กว่านะครับ ตามเกณฑ์นะลูกไม่มากไม่น้อยนะ หัวใจเต้นดี โอเคนะ เต้นปกตินะ หัวลำตัวแขนขาเรียบร้อยนะลูก ยังไม่เห็นเพศนะ ต้องรอสี่เดือน
น้องสิบสองสัปดาห์แล้วต้องกินอะไรนะ
อื
น้อง
ม
ฉลองไง
แข็งแรง พูดดังๆเอาไม่ได้ยินน้องน้องแข็งแรงแล้วกินอะไรนะ
ชาบู
บำรุงใคร
บลูแม่
Okay.
งั้นหนูก็ไม่กินนะเด็ก
หนูด้วยมั้ง
ลูกตดตด อุ้ย มางั้นเลยอุ้ยอุ้ยตดเราด้วยเออลูกตด อุ้ยตด เลือดมาก
ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับ
หลังจากที่ไปหาหมอมา ใช่ไหม
ใช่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 
น้องนี่เห็นน้องชัดแจ๋วเลย
อ๋อตัวใหญ่ตัวใหญ่ มองใกล้ๆกล้องดิ
ถือดีๆดีครับ เห็นบ้านน่ะ
เห็น
เหมือนน้องนอนท่าเหมือนเต่าเลยใช่ไหม
หึมันโต
ใช่หงายท้อง
แม่ขอน้องน้องนอนหน่อย
น้องนอนนอนหงายท้องหงายใช่ไหม
ใช่ อืม
ตอนนี้น้องความยาวห้าจุดแปด
เออ
เซน มั้งที่จำได้นะ เพราะเราถ่ายคลิปตอนที่หมอบอกไว้เราก็ตอนนี้เราก็จำไม่ได้ น้องมีอายุครรภ์กี่สัปดาห์
สิบสองสัปดาห์จากสิบสามสัปดาห์
สิบสองสัปดาห์กับสามวัน ใช่ไหม
สามสัปดาห์กับห้าวัน
ใช่
ห้าวัน
งงงงนะ
เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะได้รู้แล้วว่าน้องเพศอะไร
อืมต้องแล้ว อี พี อี พี หน้าต้องหงายอย่างนี้ด้วยนะ หงายอย่างนี้ให้ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าไม่หงายเงี้ย
โอ้ไม่รู้อ่ะ
เนาะ แล้วนี่ อันนี้คือผลเลือดของคุณแม่ ก็ ผลเลือดก็ปกติดี เอช ไอ วี ไม่เป็น โควิดไม่เป็น แล้วก็
น่าจะไวรัสตับ
ไวรัสตับมั้ง ก็ปกติไม่เป็น คุณพ่อก็ไม่ต้องตรวจเลือด ปิดคลิปก่อนเร็ว อี พี หน้าไปหาหมอแล้ว ก็จะรู้เพศแล้วใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณทุกคนก่อน
ขอให้น้องเป็นผู้หญิง
อยากได้น้องเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
แต่เราก็พูดแล้วในคลิปน้อง น้องก็จะดู น้องเป็นอะไรก็ได้ เป็นผู้ชายก็รัก เนาะ ใช่ไหม
ใช่ละมั้ง
ยังไงวะ
<laughs> รักดิรักดิ
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้ช่องออยลี่
ไม่มี
แฟมิลี่ไปไหนล่ะ
ไม่มี
อ้าวไม่มีแฟมิลี่แล้วเหรอเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ
อ้าวเปลี่ยนชื่ออีกแล้วเหรอ
<laughs> เอาก็ตอนแรกมันไม่มี
อืม
อหย่างวะ
อย่างวะ ไม่มีตอนไหนวะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ
ชาแนล
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด
ใคร
subscribe และ dislike
subscribe อืม
แฮ่
dislike กดทำไมล่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู แล้วก็ อี พี หน้าเรามาลุ้นกันว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย บ๊ายบายครับ